วาดอิหยังครับ
วาดลายครับ
วาดลายขา
ครับผม
สร้างว่า ลายอิหยังอันนี้ ลายผู้เฒ่าโบราณแต่ก่อนบ่
ลายโบราณครับ บ่ทันได้เรียน หากะวาด จั่งใดต่อบัดนี้
มาแม่ ลงมาเฮ็ดให้เขาแม่ มึงสิไปยืนหยังอยู่หั่นบางนั้น นี่สร้างวาดลาย พี่โอเล่วาดไป เขาวาดลายกันครับ
แดด เอาเป็นอักขระ จะดูค่ะ เต้าปูปลา
คือเบิ่งคักอะ
มันต้องมีแม่แบบหรอก บ่มีแม่แบบเฮ็ดบ่ได้
สร้างว่า ว้าย พอเก่งคือหยังนี่
แต่คันถ้าเฮ็ด
เอา เข้มข้น เข้มข้น บ่เห็นหน้าจักเทื่อ ไปจั่งใดมาจั่งใดลูกหลา พ่อบ่เห็นหน้าเจ้าจักเทื่อเด้ โดนเติบแล้ว มานั่งพี้กันนะ
เขาเจ้าเพิ่นคิดว่าผมลง
บ่ พ่อนี่แหละเป็นผู้เห็นเจ้า วาดแล้วไปขานี่
วาดแล้วครับ
โถ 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 พี่น้อง บ่าวขาลายตัวนี้ ครับ ป๊าด น้องเข้มข้นวาดเรียบร้อยแล้ว
แต่ก็มีลายอยู่เด้ครับ
บ่ลูก
ครับ
แต่ว่าขานี่แม่มึงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ โอ้ ตอนนี้กำลังวาดขากันมันตอนนี้ ลายขาพี่น้อง ของจริงเด้เนาะ
ครับ
มื้อนี้สิเฮ็ดหยังก็มื้อนี้
อันนี้สิถ่ายโปสเตอร์ครับ ถ่ายโปสเตอร์เป็นบ่าวผู้ไทยครับ เป็นบ่าวผู้ไทยกาฬสินธุ์เด้ บ่าวผู้ไทยสกลนคร
ถ่ายเบิดบ่ลูก
ถ่ายเบิดครับ
ปัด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  พี่ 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 อ๋อ เพิ่งกำลังวาดกันอยู่ครับ
อันนี้สิวาดหยัง มันเป็นวาดขี้ไก่เดือนมีหงอนติครับ
นี่เด้ เขาได้มีลายแบบนี้
ขี้ไก่เดือนมีหงอน
ผู้ใดวาดให้เจ้า
พี่ไทเกอร์ครับ
โอ้ ไทเกอร์วาดให้
ครับ ก็แล้วก็เอาก็ให้มันคือกันตัว จังว่าจะสิแต่งหน้า
บ่แต่งก็รอละ ขาลายครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ ทุกคนท่าแบบนี้เบิด แต่ว่าเป็นผู้เอาขาลาย
ครับ
แขนนี่บ่ลายหรอกเนาะ
กะลายอยู่ครับ แขน
บ่
แขนก็มีอยู่ครับ
ยังบ่ทันได้เสร็จเลย
ครับ อันนี้ต้องเติม
ตีกรอบใส่
อันนี้ต้องตีขอบ
ซ้ำนี่บ่เสียติ
บ่
กรอบแบบใด
กรอบข้างนะ นี่กรอบข้าง
โอ้ ต้องตีกรอบ สร้างว่าเด้
อันนี้บ่แม่นลายไทยนะครับ อันนี้เป็นลายแบบพีระมิด
โอ้
แบบอียิปต์ บ่คือกันจักคนนี่นี่บ่
บ่
30 คนกับ 30 ลาย
เอาสาม บุคคลละลายไปเลย
คนละลาย
พวกแบบหลายเนาะ
อ๋อ คือเบี้ยว
บ่บอนซ้อนกันเนาะ อ่อนซ้อนสร้างโดง เพิ่นจบนาฏศิลป์มาแล้ว
ครับ อันไหน
พาดพุ่นน่ะมาวาดลายบ่
อะไรพ่อ
มาหยังสนุกมาวาดลายให้เขาแบบ
แต่งหน้าได้ดิ แต่ก็บอกเป็นตัวติดตัวเรียนแท้
บาย บ่แม่นหน้า มันเป็นแต่วาดลายเก่งมาให้เบิ่งแน่
มาแต่งหน้าพ่อ มาแต่งหน้า
โอ้ยเนาะ พอว่ามันสร้างวาดลายขา อันนี้สร้างแต่งหน้าบ่นี่ โอนสร้างวาดขาบ่นี่
ครับ ซอยกันครับพ่อ
ได้นอนบ่ล่ะมื้อนี้
อันผมได้นอนอยู่ครับ แต่ว่าแอดมินยิวนัดผมแต่ตี 5 ผมลงมาบ่มีไผจักคน
โทรตามแม่
ออกไป
ป๊าด มันคือโคตรจังซั่นลูก พี่น้องครับ อันนี้คือวาดขาลายกำลังเริ่มนะครับ พี่น้อง ลายบ่คือกันคือเขาว่าอีหลี
ลายแต่ละคน
แต่ละคนบ่คือกันเด้ครับ
เพราะว่า
เฮาต้องไปเบิ่งพุ่นอีกเนาะ <coughs> มาเบิ่งทางพี้ครับพี่น้อง โอ้ย กว่าสิได้ ใช้เวลาโดนเติบเลยเนาะ ป๊าด พี่ ของไทเกอร์ครับ อันนี้ขาไทเกอร์ ป๊าด ไทเกอร์คือกระดอกกระเดียดพี่ อันนี้บ่ลูก นี่มันขาลายไม้ พี่เด้กำลังวาดอยู่นี่ดิ อันนี้ก็ได้ เฮ็ดเป็นบล็อกติลูก
ครับ
เป็นบล็อก ครับพี่น้อง กำลังคุมลายให้กันเนี่ย ป๊าด พี่ลาย
ยังมาแล้วครับพ่อ
ครับ ลายไผลายมันเนาะ วาดลายลงลายแขน ลายขา ครับ นี่ดิ โอ้ แบบคือไงคัก แต่ว่าแบบเพิ่นนี่
ใส่แบบขาก่อน
โอเล่ ท่านได้ลงที่โอเล่ บ่ทันตีแบบ โอเล่ บ่ทันตีแบบ กำลังสิมานั่งลงลายครับพี่น้อง
เอาดอกใส่ตรงนี้ได้ไหม
เป็นดอกเลยเหรอ
เอาดอกใส่ตรงนี้
ใส่ดอกมันตะบัด
หน่อย นาคเล่นน้ำอะ
ดอก
เอานาคเล่นน้ำ นาคแต่งงานจังสิลูก มีบ่นาคแต่งงาน ว่าไปพอกันนะ นาคเล่นน้ำ นาคกินข้าวมีบ่ลูก <laughs> แม่นบ่ลี่ เอานาคกินข้าวลูกหล่ะ เอานาคกินข้าว นาคว่ายน้ำจังสินะ เออ นาคทาแป้งจังสิแม่ลูก หลายลายเลยพี่น้องเอ้ย
มึง
นี่เบิ่งหน้าผู้วาดนี่ ผู้วาดมึงสิวาดยามใดขาเจ้าของ
ผมบ่ได้ใส่ตามเขา
ใส่ชุดเพชร
บ่ได้ใส่
เออ
ไว้ นั่นนะ คนละดอกกันนะ
เออ มันดอกคือกันแน่ โอ้ย บ่คือคัก ว่าบ่คือ
แม่นไม่เหมือนกันนะ
แม่นวาดเอา หามวาดเอา
บ่ได้วาดดู
สร้างดินบ่เป็นตาเอา
โอ้
นั่นนี่เขาวาดงามแท้ โอ้ย เยี่ยมมากเลยลูก ปืด
เขามันเยอะ